สวัสดีค่ะเด็กๆ เราพบกันเป็นสัปดาห์ที่สิบหก หน่วย ดิน หิน ทราย วันนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ลักษณะของดิน หิน ทรายกันนะคะ ตามครูกิ๊กมาเลยค่ะ หนึ่ง ดิน แบ่งออกเป็นสามประเภท ได้แก่ ดินเหนียว เป็นดินเนื้อละเอียด เมื่อเปียกน้ำแล้วจะมีความยืดหยุ่นสามารถปั้นเป็นก้อนได้ เหมาะที่จะใช้ทำนาปลูกข้าว เพราะเก็บน้ำได้นาน ดินร่วน เนื้อดินค่อนข้างละเอียด นุ่มมือ เมื่อกำดินให้แน่นในฝ่ามือ แล้วคายออก ดินจะจับกันเป็นก้อน ไม่แตกออกจากกัน จัดเป็นเนื้อดินที่มีความเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูก ดินทรายเนื้อดินเกาะตัวกันหลวมๆ มองเห็นเป็นเม็ดเดียวๆ ถ้าสัมผัสดินที่อยู่ในสภาพแห้ง จะรู้สึกสากมือ เมื่อลองกำดินที่แห้งนี้ไว้ แล้วคายมือออก ดินจะแตกออกจากกัน สอง หิน คือของแข็งที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ หินมีลักษณะแข็ง มีรูปร่าง ลักษณะ สี และขนาดแตกต่างกันออกไป สาม ทราย มีลักษณะเป็นหินแข็งที่แตกออกมาจากหินก้อนใหญ่ๆ โดยทรายจะแยกตัวออกมาได้เอง เมื่อเวลาผ่านไปตามธรรมชาติ ทรายจะมีขนาดเล็ก และมีความละเอียดมากสำหรับวันนี้เด็กๆ ก็ได้รู้จักลักษณะของดิน หิน ทรายกันไปแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆ ไปรู้จักประโยชน์ของดิน หิน ทรายว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ครูกิ๊กขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ